V-Planta สารเพิ่มประสิทธิภาพพืชสูตรใหม่ นวัตกรรมด้านการเกษตรยุคใหม่ที่ดีที่สุดในขณะนี้ สูตรไดนามิคไอออน จะช่วยทำให้พืชดูดซึมได้ทันที เห็นผลไว ใช้ได้กับพืชทุกชนิด เช่น ข้าว ยาง พืชผักสวนครัว พืชไร่ เช่น อ้อย มันสำปะหลัง ไม้ดอกไม้ประดับ ผลไม้ทุกชนิด V-Planta ประกอบไปด้วยสารเพิ่มประสิทธิภาพและธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อพืช จะช่วยทำให้พืชสมบูรณ์ แข็งแรง ผลดกใหญ่ น้ำหนักดี โตเร็ว ลดการเกิดโรคและแมลง ฟื้นฟูต้นโทรม ช่วยส่งเสริมการแตกรากแตกกอ ช่วยปรับสภาพดิน ช่วยทำให้พืชดูดซึมธาตุอาหารในดินได้ดียิ่งขึ้น ช่วยลดต้นทุน ลดการใช้ปุ๋ย และทำให้ปุ๋ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เป็นอินทรีย์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยต่อผู้ใช้ ปฏิวัติวงการเกษตร เพื่ออนาคตของเกษตรกรไทย ใช้ V-Planta